สวัสดีครับ หลายๆคนยังสงสัยว่าทำไมเราจะต้องลงทุนติดตั้งสถานีผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ ที่บ้านของเราอะนะครับ มันไกลตัวเราเกินไปไหม นะฮะ นี้ถ้าวันนี้เราเนี่ย สามารถที่จะ คือมีเงินทุนนะครับ มีเงินทุนเราก็กล้าที่จะลงทุน วันนี้เนี่ย ไอ อาร์ อาร์ การลงทุนเนี่ยก็คือผลตอบแทนของการลงทุนเนี่ยนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เปอร์เซ็นต์ ใน สามสิบ ปีนะครับ ใน สามสิบ ปี หรือถ้าใน สี่ ปีเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่อัตราและประเภทของค่าไฟที่เราใช้อยู่นะครับ ด้วยสถานการณ์ทางด้านพลังงานวันนี้นะครับ อัตราค่าไฟฟ้าเราวิ่งทะยานขึ้นสูงจากเดิมนะครับ สามบาท สี่บาท สี่บาทกว่าๆ ตอนนี้ขึ้นมา ห้าและ หก บาท แล้วแต่ประเภทของ อัตราในการใช้ไฟนะครับ เรามีอยู่ แปด ประเภท เอ่อ สิบ กิโลวัตต์ตอนนี้ หนึ่ง ปีเนี่ยเราจะสามารถประหยัดต้นทุนได้ประมาณแสนบาทนะครับ แล้วก็ถ้าขนาด ห้าสิบ กิโลวัตต์เนี่ยเราจะประหยัดต้นทุนได้ประมาณ ห้าแสน ห้าแสน บาทต่อปีนะครับ ฉะนั้นการคืนทุนเนี่ยมันจะสามารถทำได้ไวขึ้นกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าอัตราค่าไฟมันปรับตัว เพิ่มขึ้นมากนะครับ แล้วก็มีแนวโน้มที่จะปรับขึ้นได้อีก ประเด็นที่สองนะครับ ถ้าเราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็มั่นใจเชื่อมั่นในเรื่องของเทคโนโลยี วันนี้เนี่ยระบบผลิตพลังงาน จากแสงอาทิตย์เนี่ยแผงโซลาร์เซลล์สามารถทำงานได้แต่ช่วง หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ แล้วก็ สามารถทำงานได้เกิน สามสิบ ปี ซึ่งบริษัทผู้ผลิต แผง นะครับ การันตีการจ่ายไฟฟ้าของแผงเนี่ยเกิน สามสิบ ปีนะครับนั้นทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้น แล้วก็ระบบการควบคุมหรือว่าอินเวอร์เตอร์เนี่ยสามารถทำงานได้เป็น ระบบอัตโนมัติ ซึ่งหลังการติดตั้งแล้วเนี่ยเจ้าของบ้านไม่ต้องไม่ต้องไปคอยปรับ ไม่ต้องไปคอยกังวลหรือพะวงในเรื่องของการตัดต่อระบบ ซึ่งทุกอย่างมันทำงานโดยอัตโนมัตินะฮะ เราสามารถที่จะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วก็เปิดแอปดูการผลิตพลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ของเราได้ทุกเวลานะครับทีนี้ระบบเองเนี่ยมันซื่อสัตย์กับเรานะครับ หลังจากที่เราติดตั้งแล้วเนี่ยทุกๆ หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นของทุกวันเนี่ยตลอดช่วงเวลา สามสิบ ปี หรือเกินกว่านั้นนะเขารับประกัน สามสิบ ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะสิ้นสุดที่ปีที่ สามสิบ นะครับ การเสื่อมของแผงก็น้อยนะฮะ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี คำนวณออกมาแล้วช่วง สามสิบ ปีอาจจะมีเรื่องของตัวหน่วยการผลิตลดลงประมาณสัก สองพัน หน่วย แต่การผลิตเนี่ย ยังสามารถดำเนินต่อไปจากปีที่ สามสิบ ได้อีก จนถึงจุดๆหนึ่งเราอาจจะไม่คุ้มทุน เราก็อาจจะพิจารณาในเรื่องของการเปลี่ยน เพราะฉะนั้นในเรื่องของตัวแผงเนี่ยเจนไฟลดลงแค่ สองพัน หน่วยนะครับ ซึ่งปกติแล้ว ในหนึ่งปีระบบผลิตพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยขนาด สิบ กิโลวัตต์จะผลิต ไฟฟ้าได้ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ยูนิตนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน ยูนิต ถ้าเลยปีที่ สามสิบ ไปแล้วลดลงไป สองพัน ก็จะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน โดยประมาณนะครับ นี่ผมพูดถึงตัวเลขโดยประมาณของขนาด สิบ กิโลวัตต์ ซึ่ง ผมยังมั่นใจว่าเกิน สามสิบ ปีแล้วยังสามารถผลิตไฟฟ้าได้ต่ออีกนะครับ แต่เราจะคุยกันที่ตัวเลข สามสิบ ปีก็พอ ประเด็นที่สามเนี่ยเราจะพาครอบครัวของเราฝ่าวิกฤตทางด้านพลังงาน ผมมีตัวอย่างในเรื่องของการสูญเสีย ความมั่นคงทางด้านพลังงานของประเทศในกลุ่มยุโรปนะครับในฤดูหนาวปีนี้ที่เราเห็นก็คือปกติแล้วค่าไฟฝั่งยุโรปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ยูโร แต่ว่าหลังจากเจอวิกฤตในเรื่องของตัวพลังงานเนี่ยเขามีค่าไฟปรับขึ้นไปประมาณ สี่ร้อย สามร้อย ปลายๆก็คือคิดเป็นสัดส่วนก็ประมาณพันกว่าเปอร์เซ็นต์สมมุติว่าเราเป็นประชาชนของกลุ่มประเทศในยุโรปเนี่ยค่าไฟปรับจาก สามสิบ ยูโรขึ้นมาเป็น สี่ร้อย ยูโรเนี่ย พวกเราจะอยู่กันยังไงครับนั่นคือการสูญเสียเรื่องของเอ่อความมั่นคงทางด้านพลังงาน ซึ่งประเทศไทยก็มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์เพราะว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าตอนนี้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะ ป้อนให้กับผู้บริโภคบางทีเราอยากต้องใช้น้ำมันดีเซลเสริมเข้าไปเพื่อผลิตไฟฟ้าออกมาและก็เหมือนที่ผมเคยเรียนว่าปัจจัยการดำรงชีวิตของพวกเราทุกวันนี้เนี่ยเราหนีไม่พ้นแล้วในเรื่องของพลังงาน ไฟฟ้า นะครับฟอสซิลก็มีแผนที่จะลดกำลังการผลิตเครื่องยนต์ในฝั่งยุโรปลงอีก สิบสอง ปีข้างหน้าการผลิตเครื่องยนต์ฟอสซิลเอ่อโทษทีเครื่องยนต์ที่สันดาปจากเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยก็คือจากน้ำมันเนี่ยก็จะถูกหยุดการผลิตไปนั้นไฟฟ้าเป็นตัวเดียวที่จะมีเทรนในเรื่องของการขยับโครงสร้างราคาสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ อีกประเด็นก็จะเป็นในเรื่องของตัวทางเลือกนะครับทางเลือกใหม่ ปกติแล้วเนี่ยภาครัฐจะเป็นคนกำหนดอัตราค่าไฟฟ้านะครับเขาจะขึ้นหรือเขาจะปรับ ขึ้นแค่ไหนเนี่ยพวกเราก็ต้องจ่ายหรือถ้าเราไม่จ่ายสองเดือนเขาก็จะยกมิเตอร์เรา ออกไปนะครับแล้วมีค่าติดตั้ง สมมุติว่าเราไม่มีมิเตอร์เราก็คง ไม่มีไฟใช้แล้วเราก็จะอยู่ไม่ได้อันนั้นคือทางเลือกที่เรามีอยู่ทางเดียว ของของ คนไทยทุกคนซึ่งจะไม่แตกต่างกันนะครับ เมื่อเรามีทางเลือกเนี่ยก็คือพลังงานทดแทนพลังงานสีเขียวหรือพลังงานสะอาดนะครับตัวนี้เนี่ย เราก็สามารถที่จะ สร้างสถานีเรานะครับแล้วก็ใช้ไฟในบ้านเราเหลือแล้วก็ขายนะครับก็มีประเภทที่หนึ่งก็คือที่อยู่อาศัยเนี่ยเราสามารถขายคืนให้ภาครัฐได้เนี่ยอัตราที่สองบาทตราหน่วยละสองบาทยี่สิบนะครับในระยะเวลาที่รัฐกำหนดนะครับ ผมเคยหยิบบิลค่าไฟนะครับ แล้วก็ดูย้อนหลังกลับไป ยกตัวอย่างสักเดือนสี่ปีหกสามนะครับ ผมคิดง่ายๆเลย เอาบิลค่าไฟหารด้วยหน่วย นะครับ แล้วก็เอาเดือนหนึ่งปีหกหกก็คือเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ จับเดือนหนึ่งปีหกหกทำเหมือนกันครับ ก็เอาบิลค่าไฟเป็นบาทหารด้วยหน่วยที่เราใช้เลย นะครับ แต่ละประเภทอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็หยิบในส่วนของอัตราค่าไฟตรงเนี้ยของปีหกหกเดือนหนึ่ง ลบด้วยอัตราค่าไฟของเดือนสี่ปีหกสาม ได้เท่าไหร่แล้วก็หารด้วยอัตราค่าไฟเดือนสี่ปีหกสามนะครับ แล้วก็คูณร้อยเราจะเห็นว่าอัตราค่าไฟโดยเฉลี่ยเนี่ยของของหลายๆประเภทนะครับ วิ่งขึ้นปรับขึ้นแล้วนะครับ สามสิบแปดถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ประเภทนะครับ คือมันเป็นอัตราที่กำลังพุ่งทะยานขึ้นนี่คือจุดเริ่มต้นนะครับ ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุด อย่างที่ผมเรียนไปว่า อี วี เข้ามามีบทบาทพลังงานฟอสซิล เราต้องซื้อเราต้อง เอ่อนำเข้าเราต้องเสียภาษีเข้ากองทุน ยี่สิบสามสิบ บาทต่อต่อลิตรอะไรวุ่นวายไปหมดนะครับ ผมขออนุญาตไม่พูดถึง พลังงานตัวนี้เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะครับ มันเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่ไม่มีเจ้าของ ไม่ได้ปล่อยมลพิษออกมานะครับ เราสามารถที่จะนำมันมาเปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าใช้ได้อย่างเหลือเฟือ นะครับ แล้วก็ใช้ได้ตลอดไปทุกๆวัน หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็น นะครับ สถานีจะผลิตเงินให้เราทุกๆนาที ถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือมีความกังวลหรือสนใจในเรื่องของตัวพลังงานฟรีช่วง หกโมงเช้าถึง หกโมงเย็นเนี่ย ที่มันผลิตให้เราใช้ ตั้ง ตลอดระยะเวลา สามสิบ ปีเนี่ย เพื่อนๆสามารถทักมาหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด แปด สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ ผมยินดีให้คำปรึกษาและก็ให้คำแนะนำการลงทุน นะครับ